อ่านี่เราอยู่ที่ อยู่ที่ไหนครับ คลองวานประจวบ นะครับ เรามาทานโอย อาหารเย็นที่ลุงหมึกป้าหลอด นะครับ
แนะนำ ร้านลุงป้าหลอดอร่อยมากแล้วก็ไม่แพงด้วย แต่ว่าบางครั้งก็จะราคา ร้อยบาท
คนเยอะนะครับ ลุงหมึกป้าหลอดโอ้แสงแสงมันสะท้อนเยอะ แต่ว่าอร่อย ถูกอร่อย ใช่ไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยมาก
วันนี้ทานอะไรครับวันนี้
วันนี้ทาน
เหรอโอเคอร่อยนะ คุณได้มาทานอีกไหม อันนี้เรา ตะลิงเรากินมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเลย นะ
ค่ะแล้วมันอยู่ใกล้ด้วย
ทะเล ประจวบประจวบหน้ามานะฮะมัน คนประจวบคนจะไปแต่ชะอำหัวหินเยอะแต่ว่าที่นี่ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ที่พักก็ไม่แพงฮะ ที่ผมพักนี่ อ่าคลองวานรีสอร์ทห้าดาวเลยบอกไว้งั้นเลยนะครับ ราคาไม่แพง สามพัน กว่าบาทเอง โอเคครับสวัสดีครับ
หา
นี่เรา เวลาก็ สามทุ่ม เรา พักที่คลองวาน เมืองประจวบคีรีขันธ์นะ คลองวานรีสอร์ท สวยมาก สามทุ่มสามทุ่ม ไอ้ทำอะไรกันวะสองคนนี้ โซดาโซดา สวยมากสวยมากสวยมาก นี่ครับเรา อยากให้มาเที่ยวจริงๆนะเพราะว่า มันมีไม่กี่ที่ฮะที่ บรรยากาศวิวประมาณนี้